But first, let me get lost, get faded, get high off the love I'm making. Late night, I do anything to feel alright.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราก็มาลงเรงกับตี้นะครับผม แรงพึ่งรีไปนะวันนี้ เมื่อวานเนี่ย <laughs> เมื่อวานหรือว่าวันนี้ไม่รู้นะ ทีมเดธแมทนะครับผม คอยดูนะครับผมว่าจะโดนยับหรือ จะยิงเขายับนะ วันนี้มากับสหายสองคนนะครับ ช่วงนี้ปืนกระบอกนี้ติดเบต้ามากนะ จำชื่อไม่ได้นะ เหมือนเดิมนะ <laughs> โอ้โดนเปิดไปก่อนนะ <laughs> เรียบร้อยเลย เน้นเพื่อนแบกนะครับ
We tied for the lead. We've taken the lead.
โอ้โดนยิงอีกแล้ว โอ้เหมือนเราจะสู้เขาไม่ได้นะ แต่เพื่อนเราโหดมากนะเก็บไปหลายตัวแล้ว โอ้ผมมีปัญหากับมันมากเลย <laughs> รับไม่ได้เริ่มรับไม่ได้ เจอแต่มันตัวเดียวเลยเนี่ย <laughs> เด็กหลงครับผมเด็กหลง เพิ่งได้เก็บตัวเลขนะ เล่นเอเคดีกว่า
Hunter killer drone deployed. Predator missile inbound.
ระยะไกลเล่นยากนะ เพื่อนเรายังดุ เห็นเพื่อนแบกนะครับบอกเลย โอ้ <laughs> เล่นค่อนข้างยากนะ ยังไม่ชินเท่าไหร่นะ ผมยังคุมปืนไม่เก่งด้วยแหละ มันเล่นบนบ้านนะ ดันขึ้นเลยดีกว่านะ อ้าวบนบ้านตายหมดแล้ว
UAV online. Drone deployed.
Reloading!
UAV recon ready for deployment.
Changing mag! Cover me!
UAV online. Friendly Predator missile inbound.
ล้อมบ้านเลย
Almost complete. Keep it up.
41-29 นะ เพื่อนแบกนะ
Changing mag! Cover me! Enemy contact!
โอ้เรียบร้อยเลยฮะ ใช้โดรนเก็บไปนะ ครับผมมาต่อกับตาที่สองนะ พอดีตาที่แล้ว ยิงยับไปนะ แต่เพื่อนยิงนะ ผมไม่ใช่ได้ยิง <laughs> โอ้ด่านเดิมอีกแล้วครับผม ฝั่งนู้นเหมือนจะดูใช้ได้นะ จากชุดจากอะไรนะ เหมือนเขาจะเล้งสูงๆกันมาก่อนนะ ส่วนเราก็การหลงโป้งเหมือนเดิมนะครับผม โอ้โหไม่ยึดเลย เล่นอะไรดีฮะ เซตปืนมาไม่ค่อยถูกด้วยนะ เพื่อนจะแบกอีกหรือเปล่า อันนี้นักแบกของเรานะ อยู่ด้านหน้าเราเอง โอ้สาม แตก
It's too close.
สไลด์
Fight harder.
สไลด์ไปปุ๊บเจอปั๊บเลยนะ สาม ตัว
We lost the lead.
We tied for the lead. Lost the lead.
Enemy in sight!
เฮ้ยเจ๊ อะไรวะเนี่ย
Fight harder.
โอ้โห ทำหนอนเลยนะอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
Lost the lead. We tied for the lead.
งงเลย
Lost the lead. It's too close. Fight harder.
สไลด์ไปเจอสามแล้ว
Lost the lead. We've taken the lead.
Reloaded. Changing mag!
Tied for the lead.
Cover me!
We've taken the lead.
Changing mag!
เล่น AK นะยิงระยะไกลยาก
Recon standing by.
โอ้
UAV recon is standing by.
โดนข้าง เจ็บไปนะ
UAV online. Enemy UAV spotted.
เดี๋ยวอะไร
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
UAV
UAV online.
เพื่อนขโมยปืนก็ดีกว่านะ
Reloading!
ผมไม่ได้เอากระบอกนี้นะ โอ้23-20ครับ เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ยหลังหลังหลังโอ้หลัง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 ในบ้านหลังหลัง
It's too close. Fight harder.
เอ้ย
We've taken the lead.
โอ้แม่งมันดันกันใหญ่เลยฮะ โอ ้ แย่ฮะอย่างนี้
We've taken the lead.
แม่งดันกันใหญ่เลยฮะ
Flashbang!
ไม่แตกไง กดนันตีไปเลยนะ
Heads up. Enemy UAV spotted. Objective almost complete. Keep it up.
Contact with enemy!
โอ้ 43-39 นะ
Heads up, team.
ยังคงให้เพื่อนแบกเหมือนเดิมนะ <laughs> โอ้ เรียบร้อยครับผม เพื่อนโคตรโหดนะ <laughs> เพื่อนเราโหดจริงนะดูเพื่อนยิงนะโอ้ M4 นักเปย์นะ <laughs> สวัสดีครับผม เจอด่านยึดฐานนะ นี่ก็เป็นตาที่ถามนะครับหลังจากเพื่อนบ่นว่าทำไม ไม่เปลี่ยนด่านเลย เป็นไงล่ะเปลี่ยนสมใจแล้วไหมล่ะ
Domination.
Domination นะครับผมเล่นยาก ส่วนตัวผมไม่ชอบเลยนะ เพื่อนจะไหวหรือเปล่าไม่ได้เอาปืนตั้งแคมป์มาด้วยนะ
Capture the objectives. We're capturing A. Enemy taking Charlie. Enemy has Charlie. We captured Alpha.
โอ้แตก แต่เพื่อนเก็บไปนะ <laughs> สามนัดแตกนะ สนยอยู่กันไหน
We're capturing B. We captured B. Losing Alpha. We've taken the lead. We're capturing C. Losing A.
กลับไปช่วยเอก่อนดีกว่านะ
Friendly hunter-killer drone deployed. We lost Alpha.
โอ้ เก๋หลายตัวหลายตัวเลย เอหลายตัวมากนะ
We lost A. We're capturing Alpha. We're capturing C.
รีบกลับไปเอาเอคืนนะ
Losing Bravo. It's too close. Fight harder. Heads up, team. Enemy UAV spotted. We're capturing A. We captured C. Losing B.
B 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 B
Enemy UAV spotted. We're capturing Alpha. UAV recon ready for deployment. Friendly missile inbound. We've taken the lead. UAV online.
เหมือนมันจะกองกันอยู่ที่ A นะครับ โอ้ย สู้ปืนสั้นไม่ได้นะ ตึงนะครับ ตึงทุกเกม
Heads up, team.
เลยนะช่วงนี้
Enemy UAV spotted. We're capturing A.
เล่นกันโหดมากนะ ขนาดผมเล้งต่ำๆนะ ขึ้นเป็นเล้งสูงๆไม่รู้จะเป็นยังไง อืม
We're capturing Alpha.
มันว่า
We're capturing A.
อืม
UAV online. All positions locked down. Hold your positions. We captured A.
โอ้ปืนสะบัดนะ
Losing C.
มีกับตลอด
Losing Alpha.
เอโดนอีกแล้วนะ
Enemy UAV spotted. Keep on them. We're winning this one. We lost Alpha. Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
โอ้ตกใจ
Hostile hunter-killer drone inbound.
ฮะ
Keep fighting. Heads up. Enemy UAV spotted.
โอ้เพื่อน
Losing Bravo.
ทำไมเพื่อนทำอย่างกับเราอย่างนี้ โอ
Hostile Predator missile inbound.
้ อ่า
ไอ้เรื่องที่ตาย
บางทีมันก็ไม่ตายก็ได้นะ
กูยิงกันรั่วนะ
โอ้โห อันติมา โอเคครับผมเกมแรก
Nice work.
คะแนนเรา นำไปนะ
Ready for the next round.
75-43นะครับ
Objective almost complete.
ถึงแม้จะ ตึงๆก็เถอะ
Keep it up.
<laughs> เครียดมากเลยนะเพื่อนแบกตรงๆมาตรงๆ
Capture the objectives.
เป็นยากมากนะ
We're capturing C. Enemy taking A. Enemy UAV spotted. We captured Charlie.
ไปเอเลยดีกว่านะฮะ ไปเอไป เอไปเอ
We've taken the lead. Enemy has Alpha. We're capturing Bravo. We captured Bravo. Friendly Predator missile inbound. We're capturing Alpha.
โอ้เพื่อนเพื่อนไว้ได้นะ
Losing B.
เด็กเลย
We're capturing A.
เอาเลย
มันจะบุกขึ้นไปเลย
มันเล่นเก่งจะได้
ตี ตัวดี
UAV online.
เรื่องนี้ได้ได้ได้
กูยิง
โอ้ย
ไปเลยนะ
Losing A.
เจ๊
มันยิงไปได้ไงวะระยะนั้น
Losing Alpha.
โอ้โห
เอโดนอีกแล้วนะ
Reloading.
We lost A.
เรียบร้อยฮะลาเอ
UAV online. Heads up, team. Enemy UAV spotted.
นี่ไงรอยนัดนี้เนี่ย
Capturing Alpha.
มันไปทางนั้น
We captured A.
เออ
UAV recon standing by.
มาแล้ว
Repeat, UAV recon is standing by. Hunter killer drone on standby. Hunter killer drone deployed. Losing Bravo.
UAV online.
เฮ้ยกดยิงไม่ติดโอ้
Losing A.
สวย
Losing Charlie.
อาจจะเงียบๆหน่อยนะเพราะว่าต้องตั้งใจเล่นนะ
Losing Alpha.
<laughs> ตึงจัดเลยนะฮะ
We lost C.
สี่เลย
สีเรียบร้อยไปแล้ว แต่คะแนนเรานำเยอะอยู่นะ เรียบร้อยครับผมเป็นฝ่ายชนะไปนะ ขอบคุณที่มาติดตามรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ไอช่อง JJ Channel ด้วยนะครับผม
We're almost there. Keep it up.
ขอบคุณด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า